ร่วมสนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 0923524446 ผุด product เพื่อสุขภาพออกมาขายในช่วงโควิด -19 กับเขาอีกคนค่ะสำหรับเจ้าหญิงลูกทุ่งฝน ธนสุนธรล่าสุดทำน้ำสมุนไพร 8 เซียนออกมาขาย แววว่าออเดอร์ปังมากๆทำแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ
น้ำสมุนไพร 8 เซียนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสมุนไพรทั้งหมด 8 อย่างด้วยกันฝนก็เลยตั้งชื่อว่า 8 เซียนนะคะ ตรงนี้เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย จะมีทั้งกระชาย ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็ใบกระเพรานี่นะคะ ก็คือว่าเอามาผสมรวมกันนี่ค่ะ ได้สูตรจริงๆแล้วก็คือได้สูตรมาจากพี่สุนารีราชสีมานะคะ ก็คือว่าตอนแรกก็ทำดื่มกินในบ้านกันปกติอะค่ะ ทีนี้แบบทำเยอะก็เลยไหนลองแบบ ทำขายซิจะมีคนซื้อไหมตกลงก็คือแบบโอเคมีคนสนใจมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้อันนี้มีผลิตภัณฑ์เพิ่มนะคะ นั่นก็คือน้ำโคโลฟิลซึ่งอันนี้ฝนปั่นดื่มเองทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ นี่ยี่ห้อเรนนี่คลีนนะคะ ก็คือคลีนแน่นอน 100% นะคะ ตอนนี้ก็คือทำขายแบบประมาณว่าทำขายในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็คนใกล้เคียงที่เราสามารถส่งได้นะคะ ก็ ใครที่อยู่ใกล้ๆละแวกลำลูกกานะคะ ก็ลองสั่งมาดูก็ได้นะคะ แฟนเพจหรือ IG ของฝน ธนสุนธรได้เลยนะคะ ก็ ตอนนี้ทำไม่ทัน <laughs> ใครสั่งก่อนก็ได้ก่อนนะคะ แต่ถ้าอยู่ไกลๆนะคะ ขออนุญาตยังไม่ส่งนะคะ เพราะว่าอะไรคือเรากลัวมันไปหลายวันแล้วกลัวเสีย เพราะเราไม่ได้ใส่วัตถุกันเสีย เพราะนี่มีสมุนไพรทั้งหมดเลย ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะและในอนาคตนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่คนที่อยู่ไกลๆอาจจะได้กินนะคะ แต่ตอนนี้เอาละแวกที่อยู่ใกล้ๆก่อนนะคะ
ใครอยู่ใกล้ก็อุดหนุนกันได้เลยนะคะ ส่วนใครอยู่ไกลรอแป๊บนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย